โลกนี้มีสิ่งที่เป็นของคู่กัน ความกล้าคู่กับความกลัว ความกระตือรือร้นคู่กับความเฉยชา ความขยันคู่กับความขี้เกียจ ความเข้มแข็งคู่กับความอ่อนแอ ความคิดบวกคู่กับความคิดลบ ความสำเร็จคู่กับความล้มเหลว คำถามท่านที่รัก ท่านเลือกสำเร็จหรือล้มเหลวครับ ท่านเลือกสำเร็จหรือล้มเหลว เพราะเราคือผลลัพธ์แห่งการเลือกของเราเอง ถ้าวันนี้เราคือผลลัพธ์แห่งการเลือกของเราเอง เราเลือกที่จะมั่งคั่งร่ำรวย ดีไหมครับ เราเลือกที่จะมั่งคั่งและสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ไร้ขีดจำกัด ดีไม่ดี เราเลือกจะเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ เอาไม่เอา เราเลือกจะเป็นคนที่ไร้ขีดจำกัด และไม่สามารถมีอะไรหยุดยั้งเราได้ ดีไหมครับ ใครบอกว่าดีช่วยกด 888 เข้ามาและบอกว่าฉันทำได้เลยครับ เพราะทุกอย่างอยู่ที่เราเป็นผู้เลือกกำหนดชีวิตของเราเอง จงเข้ารับผิดชอบชีวิตของตัวเอง 100% เต็ม แล้วท่านจะพบกับชีวิตที่ไร้ขีดจำกัดนับจากนี้เป็นต้นไป